ติดตามเลยเด้อมีตู้น้ำหอมเลยตู้ลาว
อืม
ป้าเวียงคำ
อ่ะสบายดีเพิ่นแน่
อืมสบายดีก่อนสบายดี
ป้าตุ้ย สบายด
เออสีบายดีเด้
สบายดีตอนเช้าๆเนาะ
อ
เออตอนจะเช้า
อยากว่าสบายดีเพิ่นน่ะ Good morning เด้อ
ว่าบ่ Good morning
Good morning
กด เครื่องสูบน้ำเนาะติดตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างใหญ่แล้วก็อ๋อเฮ็ดนาแซงได้สบายเลยนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ขายเนาะ
อ๋อปูน้ำปลาหน่อยปูแม่
เลี้ยงไว้
แม่ไล่ลังออกมา
ปาโทโอ้โธ่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะจังว่าสูตรของแท้เนาะเอาโอ้เพิ่นบ่จ้างบ่เนาะนี่เนาะมัดเท่าใดเด้เพิ่นจ้างเนาะ
เอาไปก่อนได้จ้ะ
อืมอืม
ไปอยู่
หลายคนอยู่บ้านเฮาไป
อ่า
ตาสันว่าไปบ่ได้ไปเพิ่นว่า
นกสบายอยู่บ่
อือสบายอยู่ล่ะ
เออยกขึ้นไปเป็นนานไปที่เลยนี่เนาะ <laughs> เออพักปลอดสารพิษอืมคักก็ดีตั้งผู้มีความรู้แน่ได้นี่พี่น้องเอ้ยจังเฮ็ดเป็นเนาะเออเป็นบ้านทรงไทย <laughs> แต่ว่าเขตนี้เนี่ยเพิ่นจะนิยมทรงไทยเลยพี่น้องไอ้บ้านเนาะโอ้เออทางขึ้นหน้าบ้านเราอยู่ทางพี่ซะเนาะเฮาเข้าหลังบ้านนี่เนาะ <laughs> เออโอ้ความจริงหน้าบ้านเราอยู่ทางนี้
นี่บ่น้องแล้วนะ
ตัดภาพมาทางพี่บัตรที่นี่พี่น้องเอ้ยเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพวกเฮาก็รับนอนอยู่บ้านพักเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาถามทางแม่ตุ้ยเพิ่นก่อนเป็นจังใดครั้งแรกในชีวิตรับนอนอยู่ชั้นสามพี่น้องเอ้ยเอาอ่า
ไม่มี
เราปีนขึ้นเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เนาะ
ยันพี่ยันน้องมันให้ว่าเอาเรามาทรมาน <laughs> เออเป็นที่ใดแม่เป็นที่ใดเมื่อคืนนี่เป็นที่ใด
เดี๋ยวบืนขึ้นชั้นสามบ่เคยขึ้นจักเทื่อ
อืม
ขึ้นไปแล้วเป็นไรบัด
ขึ้นไปได้โดดมีเสียงพื้นเสียงไพ่ดังอืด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 โดดย่านพื้นย่านไพ่จับเด้เนาะเนี่ยคนบ่จักคนลาวคนบ้านนอกบ่เคยเห็นหยัง
เออ โดย
เออโดดย่านนิ้วเอ้ยนิ้วว่ะอันบอกน้องนิ้วหยังว่ะไปบอกลุงจันให้แม่แน่บอกหยังนั่นเมื่อนอนบ้านปู่เจ้าว่ะ บ่เป็นบ่บ่บ่
อยากมาแต่เมื่อคืนนี่ติ
บ่ความจำเป็น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็ชี้ หลานน่ะบ่ความจำเป็นอยู่กับเฮาบ่เป็นหยัง
เออเออ อืม
เพิ่นก็พาไปหาทายเบาทายนักเพิ่นเปิดให้น้องนิวนั่น
อืม
ของแน่แม่ตุ้ยบ่เคยจะเทื่อเนาะ
อืม
เบิ่ง ติดตามนี่เด้อแม่ตู้น้ำหอมเลยตู้ลาว
อืม
ป้าเวียงคำ
อ่ะสบายดีเพื่อนแน่
อืมสบายดีก่อนสบายดี
ป้าคือมีสบายด
เออสีบายดีเด้
สบายดีตอนเช้าๆเนาะ
อ
เออตอนจะเช้า
อยากว่าสบายดีเพิ่นน่ะ Good morning เด้อ
บอกมึง Good morning
กด กด morning
กด อ่าไปตู้น้ำหอมเพิ่นเว้าภาษาอังกฤษได้เราเว้าภาษาอังกฤษได้
Good morning ว่าสิตอน
อืม
อ่า Good morning แล้วแน่นี่
เช้านะ
Good morning
เออ
ดีใจบ่มีตู้น้ำหอม ตู้ลาว
ไม่ตุ้ยลงมาเที่ยวโหดสิ
มีตู้มาเที่ยวเด้อบ่าวจันเอามาเที่ยวกับบ่าวบุญสารวัตรบ้านพ่อเพิ่น
เออ อืม
บ่เคยไปจักเทื่อบ่เคยมาจักเทื่อ
ตอนเช้าทั้งนี้คือตอนแลงทั้งพุ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่คือกันเพิ่นกำลังสินอนเพิ่นนั่นเฮากำลังตื่น
อืม เออบ่เคยมากะเพิ่นให้มาเพิ่นได้รถได้ล่างได้เพิ่นเอาแม่มาเบิ่งมาเที่ยว
อืม มาย่างเลาะสวน
เลาะเบิ่งสวนพ่อรองก่อน
ตะดองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้แต่สิพอเอาอันอ้อยแอ้วนี่นะเมื่อปลูก
ปลา
ห่าน
โอ้ยเล่าบ่อ้อยบ่
มีแต่แนวเห็นอันนี้แต่แนวอยากได้ อ้อยอ้อย
อ้อยแหน่ได้ได้สักยอด
ห่าน
อ้อยอันนี้เนี่ยบ้านเฮาน่ะบ่เคยมี
หญ้าบ่ หญ้าเรา
เอ้าหญ้าบ่จัน
หญ้าหวาน หญ้าหวานนะบ่แม่นอ้อย อ่า
เอ้ยพูดพูดพูดอ้อยพูดมีอยู่อ้อย
ก็
เออ
ก็ไร
บ่จักฮอดหญ้าบ่จักฮอดอันหญ้าบ่จักฮอดอ้อยบาดนี้
มีเออมีมีก็ต้องขอ ต้องขอเอาสักอ้อสักนำ
มานี่ต้องเลยพอแล้วเนาะมา
เออ
อืม
นี่เนาะ
ผู้ทางนั้นนาแซงเพิ่นบ่น่ะ
เออผูกเสียงสนั่นอยู่ทางนั้นกะ
โอ้ <laughs> เออ
คุณน่ะ แม่ดองบ่โลกานว่าว่าน่ะ
โอ้เพิ่นลำนาพี่น้องเอ้ยทางนี้
แม่ดองแล้วชื่อบ่
โอ้
รับจ้างบ่จ้างดำนาบ่
ใช้ไฟเพิ่นนี่ละไฟจักรเพิ่น
นาเรานี่บ่นี่
แม่นหน้าตู้พ่อเพิ่นนี่แหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่ระวังตกน้ำ
ใช้จักรดูดน้ำเอา
นิว
แม่น
เหนียวหัว
ลูกนิวเจ้า
อ่าโต
ใช้จักรดูดน้ำขึ้นมาจากบาดาล
อืม
จักหน่อยน้องเพิ่นกำลังจะเอาข้าวมาเกลือให้เบิ่ง
เออเอาเอามาเบิ่งก่อนพี่น้องอันนี้ ปลาดุกบ่นี่อันนี้บ่เราอันให้เฮากินเมื่อวานนี่
แม่นแล้วก็อยู่พุ่นก็มีพุ่นน่ะอยู่พุ่นก็มี
อ้าโตพี่น้องเอ้ย
น้ำไม่ใช่เลยเพิ่นปล่อยเขา
เข้าขึ้นมาขึ้นมาลงมาขึ้นมา
น้ำโซลาร์เซลล์
ตกตก
ปล่อยเขาบ่
มึงด่าออกมา
น้ำน้ำจักรพุ่นน่ะตัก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 
ปล่อยน้ำเขาเนาะ
อื มพี่น้องเอ้ย
เออเนาะ
โอ้
ลองเคาะเบิ่งตรงนี้เคาะมันก็มาแล้วปัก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 
ไปจ้ะ
นี่ยุบยุบยุบอยู่เนาะ
เดี๋ยวก็น้ำเลยลูก
อืม
ก็มันมีหญ้าเนาะ มีหญ้าทิม
เออ
ระวังตกเลย
อ่า
ระวังเดินหลานตกเลยเฮ้ย
อืม
น้อยๆนี่
เออแต่ที่ว่าอ้อยเราได้อันนี้นะหญ้า
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด
อืมเราเลี้ยงปลาดุกเฉพาะปลาดุกได้หนองตัวนี้เนาะ
แม่น
เด้น่ะเบิ่งแม่
นางเบิ่ง
ฮะสินั่งเบิ่งอยู่นี่บ้านเราอ่ะ
เออ ห่าน
อ่า
ยังไม่ใช่น้อยให้ครบก้นนะหั่น เนาะ มาเบิ่งกันมาเบิ่งกันมาเบิ่งโยหั่น ทางพี่อันนี้ อาณาจักรอาณาจักรลาวเบิดเลยบ่อันนี้
แม่น
นาให้นาตะกร้าเราเลยบ่อันอ้อมหัวไว้นี่
แม่นแม่นของเราเบิดเลย
แม่ต้องอ้อมหัวนี่ว่าเนาะเนาะ
อืม
แม่น
อ่าโถ่พี่น้องเอ้ยเออมีตุ้ยอยู่หันท่าเด้อ
หกเรา
อันนี้เราดูดเอาแบบคือน้ำก๊อกนี่บ่
งานน้ำบาดาลนะ
อ๋อเบิ่ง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 พี่น้องเอ้ยโอ้อ่า
เดี๋ยวยัก
เครื่องสูบน้ำเนาะติดตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างใหญ่แล้วก็อ๋อเห็ดนาแซงได้สบายเลยนี่พี่น้องเอ้ยโอ้
ว่าว่าทำสูตรเป็นอยู่
เนาะ
อ๋อสูตรเป็นคัก
เอาเมื่อตั้งอยู่หน้าอันคักได้นี่เฮ็ดนาเฮ็ดนาได้ตลอดปี
แม่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็ได้
โอ้คัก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 กันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเออ
มีวงน้องปลาคน
อ๋อโธ่เออเบิ่งเด้อระวังลูกไปนั่นได้หั่น
โอ้ย
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยพูดกับน้องปลาอีก
ขอบคุณครับ
ปลาดุกบ่อนั่นก็ได้อ๋อโธ่ใช้เบิ่งหั่นเอาพาพี่พาน้องเบิ่งส้มอ่า
ปลา
อาณาเขตพี่น้องเอ้ยว้าอันนี้ปลายังนี่
ปลาดุก
โอ้ย
แท้กูแม่นซ่อง
ว้าส่องขยะอยู่นี่อืมเราเลี้ยงแบบปลูกข้าวไปน้ำแล้วก็เลี้ยงอันนี้ไปน้ำ
เออ
ปาดโต
แม่มันจะกินน่ะ
โอ้
อ๋อตัว
มาเลย
มึงเนี่ยวินเนอร์มึงเนี่ยปลาลูก
โอ้พี่น้องให้เราเฮ็ดสูตรนี้นี่แต่ว่าเราบ่ได้ขายเนาะ
บอก
อ๋อปูน้ำปลาหน่อยปูเนี้ย
เลี้ยงไว้
มึงเนี่ยไล่ลังออกมา
ปาดโธ่
โอ้
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะจังว่าสูตรของแท้เนาะ
แม่น
เอาสูตรเพิ่นเมื่อเฮ็ดรถนี่อยู่บ้านอยู่หน้าเฮานี่
แม่น
ตื้นเนาะอ่ามเนาะ
น้ำบ่ได้เลิกนี่
มันเรียกมวยเลือกไปน่ะเลือกบอลนึง
เอ่
มาเล่นนั่งเล่นอะไรมาเล่นเล่น
อ มันยามฝนตกฝนหยังก็มันบ่ได้ไปบ่นี่เนาะ
จังว่าชาก็เฮ็ดก็เฮ็ดขังให้น้องก็ซ้ำนี่แหละขังก่อนนะเนาะ
อืม
โบเห็นจักโต
บ่อยู่
อันนี้บัดอยู่
เออ
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
อ่าโธ่
แม่มันอยาก <laughs>
พี่น้องเอ้ย
ผู้ได้กินเนาะทำไมเนาะบ่ใหญ่หลาย
พอดี พอดีแซ่บ
เออ
อืม
อ้อโห
อ้าโธ่
อันนี้แบบว่าปลาดุกพันธุ์อยู่แต่ว่าคือปลาดุกนาเนาะ
แม่เพิ่นเลี้ยงอยู่ในแบบนี้เด้เลี้ยงแบบธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติ
เขาไปเลี้ยงอ่างดิ
บ่ได้บ่ได้เกลือหัวอาหารเด้เออมันก็มีท่อมีหยังออกไปอยู่ได้หั่นเนาะ
แม่โทรน้ำแล้ว
เออมันแต่ว่าเราก็เอานั่นกั้งไว้อยู่
อืม
ทอออกไปน้องตอนนั้นน่ะน้องตัวน่ะ
อืม โอ้คักแน่นี่พี่น้อง
อันนั้นก็น้องคือกันตัวนั้นก็
เออ
มีสองน้องนะ
เป็นอันน่ะ การเกษตรเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเนาะไปเบิ่งไปเบิ่งเงินให้หน้าไป ไปเบิ่งอยู่เบิ่งเงิน นาแซงเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ เอาต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ อยู่นาเฮา ตลอดปีเลยนี่
คนเจาะจัก
ถามมึงเพิ่นมาเลยเนาะ เออแบบเครื่องสูบน้ำ แบบคืออยู่ไทยเลยนี่ คืออยู่ฝั่งไทยโลดเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งบาทนี่ มาเบิ่งการลำนา <laughs> อ๋อโธ่ มายามนี้ก็เห็นเห็นอันลำนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออลาไปตามหน้าเด้อ
ห่าน
มามา
โธ่
เบิ้งผู้หญิงหรือผู้ชายคือแม่หรือคือพ่อ
ไม่ใช่
นั่นได้พ่อเนาะ
อ่าเป็นยังไงเนาะกล้าเราก็งามซ้ำมันนี่เนาะ
แล้วมาล่ะ
โอ้ โอ้โอ้พาลูกกันตกลงคณะเนาะ
ไอ้ป้าป้าเนี่ยมะ
<laughs>
คือไผ่
โอ้เพิ่นบ่จ้างบ่เนาะนี่เนาะมัดเท่าใดเด้เพิ่นจ้างเนาะ
คือพ่อ
เอาไปบ้านนายจ้ะ
อื
คือพ่อคือพ่อ
ม อืม
พอแล้วคนไปอยู่
คือพ่อหลายคนอยู่บ้านเฮาไป
อ่า
หลายอยู่
เจ้าฉันว่าไปบ่ได้ไปเพิ่นว่า
นกสบายอยู่บ่
อือสบายอยู่ล่ะ
เออ
เออจะมาคือพ่อจังไงล่ะฮะ ฮะ
<laughs>
แล้วคือพ่อแท้ลูก จักจักเดือนแล้วนี่ฮะ ปีละบ่
ปีปลายแล้ว
ปีปลายละติน่ะ เออ
เออ โอ้เพิ่นเฮ็ดดำดำเอาเนาะเพิ่นบ่ได้ว่านเอาเนาะ
บักละ เออดำเอามันได้หลายวันบ่ได้อีดอก
อื
มันบ่บ่หลวงพอหลายเพิ่นเฮ็ดซำนี้ก็ได้อยู่คันเฮาดำ
ม เออ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอันวงเพิ่นอ้อมหัวไว้นี่เนาะหัวเพิ่นเนาะ
เขาก็เริ่มดำมันนี่บ่ อ่า
เขต
ข้าอยากตัวนี้แหละลากก็ได้
เขตแดนเพิ่น
บ่ล้อมบ่ได้แล้วงัวลาย
เออ ว่าเฮ็ด
บ่ละ
แล้วบัดนี้ก็หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาไว้ดอนบ่ละหรือไว้ไส
ไวยดอน
ดอนทางหัวเถียงน่ะบ่
โดย
ไกลปานใดล่ะทางหัวเถียง
อืม
ไทยเติบ
งามซั่นพี่น้องเอ้ย
ดอนดอนพ่อไปกินเพิ่นตะกี้หั่นบ่
กล้าแล้วก็เพียงกันตะม่อมเนาะต้องเฮ็ดเป็นนี่พี่น้องเอ้ย
แป้นบ่ได้ว่าได้
ได้หมดแล้ว
เอ่อสูบน้ำบาดาลขึ้นมา
มาหอดแต่โมง โมงไปพุ่นเลย
อืม
พ่อลูก
เออๆพอดีซั่นนี่ พอดีเป๊ะ
ไปนะ
อ่าเมีย
อืม
เอ้ย
ดีใจนำหลาย
เพิ่นจ้างว่อนจ้างเท่าไร
ฮะ
เพิ่นจ้างวันเท่าไร
ใช่เด้ก็มาเรื่อยๆเอ็งบ่จักนะหมูใช่ไหม
เอ้า
แล้วบ่จัก
ให้เท่าไดก็เอาบ่นี่
เออ
มันบ่มีเวียกเฮ็ดหลายเอ้ยอยู่บ้านเฮานะ
อืม
อืมอืม
เอ็งมาแล้วเอ็งก็หาก็มาโอ้ยมื้อน่ะก็พ่อกับเพิ่นนั่นแหละบ่เฒ่าเริ่มตายค่ะ
อืม
จับแขนสบายดีเอื้อย
อืม
หลาตัวมาเฮาผู้ใดข่อยมาได้เดือนหนึงแล้วเอื้อยเอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะพร้อมได้หุ่นพอดีได้
อา
ขาวหลอดจะแซ่บอยู่ ข่อยมาเดือนหนึงเพิ่นว่าเจ้าได้แล้วก็มาเพิ่นว่า
ไงรักเอาเก็บกินบ่นี่
แม่ว่า
แมงอันนี้ก็กินบ่
อีมอนว่าแม่เอ้ยอีมอนมีมา
โอ้แมงซอน
ข่อยบ่รู้จักจักสิไปจะบ่ได้ก็บ่เอากันหรอก
อืม มันเก็บงานขัวได้นี่แซ่บเด้นี่เนาะ
เห็นแล้วมันแม่แผ่นไหว้พวกกูกูจะไหนก็ออกหลาเอ้ยวะ
<laughs>
มันไหว้กันนี่
เออเอาเพิ่นเพิ่น
มันน่ะก็พ่อใจ
ลำไห้ลำหน้าพี่น้องเอ้ย เนาะลำยามนี่ก็บ่ทรงสิเมื่อยหรอก
ได้ดี
อืม โอ้คักๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะสูตรเรา
ไปเถอะเด้อเอาก่อนเด้อ
ไปไป ไปไปไป <laughs>
แดดไปแล้วบัด น้องชายได้อดำนาน่ะ
เอออันพุ่งสูงนะ
อา
ป๊าโธ่
ดีกว่า
นี่
ไปเอาไป
<laughs>
แม่ ว่าลูก
อืม
บ่หลายปานใดตัวนี้เนาะบ่คือตัวนั้น
ตัวไหนได้แต่หมูผู้ไปกลัวตัวนั้นน่ะ
เออ หัวกัน
ใช้เบิดละเขาน่ะ
แล้วว่ายามมื้อเช้ามันไม่อยากขึ้นแล้วว่ะ
เออ
ยามมื้อแลงพุ่นแล้วว่ะ
มาลาแม่
ยามมื้อแลงเนี่ย
อ๋อ เพิ่นกินอยู่ลุ่มพุ่นได้นี่
ยามมื้อแลงเนี่ยหิวแล้วว่ะ
อืม
นะเดี๋ยวเรา เอาได้แล้ว
มาซาพวกเนี้ย
เออ
<laughs> ประมาณสี่มื้อห้ามื้อก็แล้วแหล้วนี่เนาะ หลายคน
กินหางู
เออ งูลงไปก็บ่เหลือ
เห็นไหม
นี่แม่นี่แม่
มันลุ่มแล้วเนาะ
แม่แม่
นี่
แม่เอ้ย
ดินทำมันหอดพุ่นแล้วมันจ่อน้องตัวนั้นยังจ่อจ่อเขาพื้นสิ
ปลาดุกจอนี่
เนี่ย
โอ้
เห็นบ่มันเป็นอะไร
อยู่ เป็นตะลิ่ง
มันหลายเนาะ
ไปเนาะ
นี่มันเป็นหอยเจาะเพิ่น
โจ้เข้ามา
หอยแหบหอยนั่นเนาะมันปลามันหลายเด้
อืม
อืม
โอ้ห้อยเจาะกันเนาะ
ไปให้รถยกยกให้รถ
เพื่อนตัวนั้นเพื่อนไปจ้ะหมู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันคือกว่าง
เพื่อนอีเตะเด้
เออ
โอ้ย
ทำก่อนมึงนะ
เด้อเด้อเด้อ
อืมคักหลายพี่น้องการเกษตร เนาะมีลำไร่ลำนาได้ก็มีเลี้ยงปลา มีน้ำ มีน้ำบาดาล เออคักๆๆๆเนาะ เออบ่ต้อง ง้อฝนบ่ต้องง้อน้ำ
ใช่
<laughs> เนาะ
เพิ่นให้
เออนี่มีแต่แนวในอยู่ในกินไปเลยผักนี่ นี่ก็ผักอันหอมเสี้ยว อ้าโธ่
บุกปลาเนี่ยพี่ดาบุกปลาเนี่ย
ตรงนี้เลิกเนาะ
ไปฉันบ่ได้ย่างมาเฮือนผู้บัดนี้
ไปไป
มันมีไห้ได้แถวนี้
แม่นแหละ
ไห้ไก่
อืม
จ้า จ้า จ้า
เออ แต่แนวแนวกินเบิด
ไปน้องนิว
มะกะเสกอันนี้ก็ได้ มะกะแตบ หัวสิไข่ มะขาม
ไม่
ไป
ไม่มัน ไม่ขาเดียว
<laughs>
ป้ายังแป้นเวียงคำ
เออ
ป้าปานี่ บอก
แม่น
ป้าปานี่เอ้ยแนะนำเบิ่งเด้อ
แน่รถเพิ่นมาเด้อ
ติดตามเบิ่ง ติดตามไปตุ้ยแน่
<laughs>
ไป
มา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 
จอดอยู่พุ่น
เออเพิ่นมาดำนา
มาดำหน้าอยู่บ้านพ่อรอง
โอ้ นี่ดิ เออส้มหมูแดงอันนี้
อืม หานบริยากหมูแดงเพิ่นน่ะมีน่ะ
ไป
เบิ่งอยู่หั่น
อันกกติ้ว กกเปื่อย
เออนี่
กกหมูแดงเพิ่น อ่ามีเบิดทุกอย่าง
มีเบิดทุกอย่าง
มีซ่าอยู่แบบนี้
เด้อ
<laughs> เอาเอา เอา บ่จันเพิ่นจะเอาหมูแดงบาดนี้
โอ้ โอ้นี่สอนวิธีเอาหมูแดงให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆดอก
หมูแดง เป็นอย่างไรหมูแดงแล้วจะต้มปลา
เออ
เพิ่นสิเพิ่นสิบุญเพิ่นสิจี้เขาลองเพิ่น
ปุ๊บ
ปลาลูกใหญ่ อืมน่ะอ่าป้านะ เป็นไข่หน่อยนึงเนาะ
ไข่หน่อยนึง
เออไข่ยังน้อยอยู่
<laughs>
ไข่บ่หลาย
พดแดงไงเนี่ย
โอ้
ไข่ไข่บ่หลาย
ต้นแตงเราดิแดงเลย
เออ
เราหูพด
โอ
ไข่บ่หลาย
้ย ผักอันนี้ผักนี่เนี่ยผักเราว่าเราบ่ได้เฮ็ดนั่นน่ะ
เออเออพักกันนี้แล้ว
คนแน่อยู่ทางบ้านเราก็มี
อืมก็คือมะแข้งมีครบเบิด
เนาะ
เนาะ มะขามเตี้ยมะขามต้า ไปไปมา พุ่นไปนั่งอยู่ห่ม
ไปไปไปทางไหนคือหกแทะบึง
เออ
บ่มีแก้วบ่
บ่มีดอก
ไปบัดนี้ไปได้
เพิ่นบ่ใส่เกิบได้พี่น้องเอ้ย มีหลายคนอยู่บอกเราว่าให้ซื้อเกิบเบาๆ
มันจะเกาะยันเกาะมันจะ
อันเบาๆนั่นให้
แล้วยันสนเกาะกันเด้
มันชนมันเกาะได้
ยันล้ม
โอ้ของลูกพลอย
อืมบาดเจ็บล้มก็ล้มง้อยโลดเลยพี่น้องเอ้ย
เข้าหัวคา
<laughs> บ่ถึกอันนั้นเพิ่นน่ะบ่ถึกเส้นเพิ่น
หัวคาหัวคานี่เด้อบ่แข็งแห้งค่าลม
เออ
นี่เว้ยเจ้าบ่เอาเสื้อแขนยาวมาให้แม่ย่าหันย่าดอกฮ้อนเลย
ตั้งมาให้ยายนั่งเด้อ
เออเอาเอาตั้งมาลูกมาเอาตั้งมานั่งอยู่ห่มเห็นไหม
เออมานั่งมานั่ง วินเนอร์เอ้ย
อันนี้เบิ่งตอนกลางเว้นพี่น้องไงเนาะตอนกลางคืนเฮามา
เออกลางมาคือ มาเมื่อคืนนี่ก็บ่ฮู้หยังเลย
ฮอดแต่ละเทื่อนี่ฮอดแต่กลางคืน อันนี้ตอนกลางเว้นแล้วพี่น้องไงเนาะเฮือนชานบ้านช่องของเพิ่น เนาะ
เล่นมีหยังก็เห็นมีหยังก็มีเบิด
อันนี้ก็ อ้าตัว เอาวินเนอร์ไว้พี่แล้ว
อ่ะสบายดีปะลุงกัน
มาดีเด้อ
นี่ ใครอยู่แบบนี้พี่น้องไอ้ดื้อก็แบบดื้อหู้อยู่เนาะ โอ้เราใส่อันว่า โซลาร์เซลล์เป็นแผงใหญ่ไปชี้เลยได้พี่น้องเลย นี่ กุ้มเนาะแบบตู้ยงตู้เย็นแบบ อ่าพัดลมพัดลมติดนงติดแอร์ยังก็ได้ เออ โอ้ เออแบบบ่งอไฟฟ้าเลยพี่น้องเลย เนาะ บ่งอไฟ
ไปยังไงหูตั้งไว้มัน
อ่า <laughs> เออนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งรถ
น้องตู้นะ
อืม
คือที่บ่เห็นหยังเนาะ
เราให้ตู้พ่อเพิ่นมาผู้ใดพี่น้องในทางบ่จันกะสิ อ่า มอบกินทานเนาะมี อ่าแม่แล้วก็ อ้ายเอื้อยเพิ่นฝากกินทานมาหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะอ่าผู้ใดไอ้ ตู้พ่อตู้แม่เพิ่นมาก่อน เนาะ อันนี้ช่วงเช้าๆมื้อนี้พี่น้องตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> เออมาดำนาบ่
มาดำหน้า
โอ้ <laughs> เออ น้องหมาครบเลยดูเลย อืม อ่าต้องเบิ่งหัน พี่กับน้องอีกนี่เนาะ โอ้ เบิ่งเบิ่งหันทางนี้ก็ได้ อ๋อโต มาแต่ฮอดแต่กลางคืนแต่เก่า พี่น้องไอ้ทางนี้ มาเบิ่งตอนกลางเว้นพี่น้องไอ้พักหญ้าเราเนาะปลูกปาดโต
พ่อเลิกบ้านเนี่ยพ่อ
เลิกแล้ว
ผู้ อย่าไปใกล้เลยลูกไอ้ นั่นเลย อันนี้พักพี่น้องไอ้ ที่เราอันให้กินเมื่อวานนี่แหละ เนาะเอาขึ้นยกขึ้นไปเป็นนานไปที่เลยอันนี้เนาะ <laughs> เออ พักปลอดสารพิษ
อืม
อืม
คักอีหลีเนาะเห็นเนาะ
คักก็ดี ตั้งผู้มีความรู้แน่ได้นี่พี่น้องเอ้ยจังเฮ็ดเป็น เนาะบ่แม่นว่าเราเฮ็ดปูปูปลาได้นี่ต้อง
คุณก็แผงโซลาร์เซลล์ใหญ่พู้
อืม เอาง่ายนี่จัดสรรเข้าที่เข้าทางมาแล้วเนาะ
เขาลองเขาลอยแล้ว
อืม เลี้ยงแต่ว่าเราบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไว้เบิ่งไว้แยงไว้กินเวลาแขกคนมาเยี่ยมมายาม เนาะ โอ้หน่อไม้นี่ลงนิ่งนองอยู่ข้างหลังบ้าน เออภาพเพื่อนเราตอนกลางเว้นได้พี่น้องเด้อเนาะ เห็นแต่กลางคืนเข้ามาแต่เก่าฮอดแต่ ฮอดแต่กลางคืน อันนี้กลางเว้นเนาะถือว่าป้าทรงเฮือนเพิ่นก็ ถือว่าเป็นทรงไทยได้พี่น้องเอ้ย เนาะ เออ เป็นบ้านทรงไทย <laughs> แต่ว่าเขตนี้เนี่ยเพิ่นจะนิยมทรงไทยได้พี่น้องในบ้านเนาะ โอ้ เออทางขึ้นหน้าบ้านเราทั้งพี่ซะเนาะเฮาเข้าหลังบ้านนี่เนาะ <laughs> เออ โอ้ความจริงหน้าบ้านเราอยู่ทางนี้ นี่เข้าพี่ก็ได้หน้าบ้านนะ อืม อ๋อนี่บ้าน ของ แม่ใหม่กับพ่อของบ่าวบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแม่เลี้ยง เอ่อเพิ่นก็ถือว่าอยู่นำกันมาจักปีแล้วก่อนอันพ่อเจ้ามาสร้างครอบครัวอยู่พี่ ลูกจนสองคน
คือจะจื่อได้นี่ ข้อยประมาณอายุ เก้าปีสิบปีแหละ
อืมนี่ก็สามสิบเลยเนาะสามกว่าปีเนาะ
สิบกว่าปีแหละ
สามกว่าปีเดี๋ยวเรามาสร้างมาสานะพี่น้อง เนาะมีตุพ่อเพิ่นเบิดเลย เออ ก็ถือว่า
แม่เสียประมาณสามปีนี่แหละ ผมมาเลย
อืม
ทำไมซื้อน้ำมัน
เออไปไปไปเสร็จไปไปเอาไปดินผู้ลูกไป
ไป
เฮ้ยเนาะ <laughs> เป็นภาพกลางเว้น เอา เนาะโอเคสพี่น้องเอ้ยมีแต่หากินข้าวกินน้ำก่อนให้เพิ่นมาคบกันเลยสิอ่ามอบกินทานนะเพิ่นเนาะอ่าคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้พาเลาะพาชมพาเบิ่งอาณาจักรของ พ่อดองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ถือว่าพาเถาะ อ่ากว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้างแล้วก็เต็มไปด้วย อ่าผลปลูกเนาะ ปูปลาหน้าแนว เอ่อเป็น กสิกรรมแบบ พอเพียงเนาะพี่น้องเนาะอืม เอ่อ ไปสนะลำลาก่อนคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุคน ที่เขาหับกระส้ม เอ่อเห็นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยภาพ อ่าตอนกลางเวียงกลางเว้นเนาะ